คณะเภสัชศาสตร์หลักสูตร 6 ปีเภสัชศาสตร์บัณฑิตการบริบาลทางเภสัชกรรมเกียรตินิยมอันดับหนึ่งชยานิตคงทรัพย์ ชดากาญจนสุวรรณณัฐพลมลิซ้อน นันทิดาพวังคพินมัชมนป่านทองวรรณพรเกตเลิศประเสริฐ วุฒิรัตน์ธรรมวุฒิสรากรละอองแก้ว อารีรัตน์แก้วจุธานิติ เภสัชศาสตร์บัณฑิตการบริบาลทางเภสัชกรรมเกียรตินิยมอันดับ2เกษินีวรพาสขวัญฤทัยเส้งหนูณรงค์ศักดิ์อัยราการจนกุลธัญสิริบุญญพันธ์ สิริภาเพียงพอพิสาร สิริมาสีตารุโนสุภวรรณกาญจนรังสี เภสัชศาสตร์บัณฑิตการบริบาลทางเภสัชกรรมกันวรานิยม จุฑาภรณ์ขำถนอมชนันรตา เลิศวัฒนจิรกุลนวัสนันเต็งมีศรี ทัศนัยวงเจริญชัยธนิตาพิทักษ์บูรพาธฤตวันเจียรนัย นงลักษ์มาลานุสรณ์ บงกชกรพลชัย ปวีนาอุทุมทอง ปาริชัดต้องเส้งกี่ พลิ้วไผ่ชัยเดชะ ภานุพงศ์พุทธรักษ์วรดิตสถาวโรดม วรวิมลเชิดชูจิตวิไลพันธ์ณถลาง หลักสูตร 5 ปีเภสัชศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งการะเกตแซ่จิวคณิษฐาชิตเพชร ขวัญพิรุณแซ่คู จิรดามูสาลีณดาเลาหะวิริยานนท์ณนิชาแซ่ลิ่ม ณัฐวุฒิรอดคงที่ นลพรสุพรพิพัฒน์ธนาวุฒิเพชรมีค่า ทิพาพันธ์พลายด้วง นฤมลองค์บริรักษ์กุลนลินาถ อารัชนาการกุล น้ำฟ้าเสริมแก้ว ปวีนาวงวิทย์วิโชติ พิชานันท์เพ็งช่วย พินิตาหารชนบท ภัทราพรสุวรรณโน ภัทริศภัทรกิจวานิช ภูเบศบริบูรณ์สเสียนงอินทนาสิริเนตรชัวสกุลเภสัชศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2เกตวดีหนูรัตแก้วเกศสุดานครศิลป์จัญญพรอุดมรัตน์ณัฐการทวีชื่น ณัฐการบุญจันทร์ ณัฐนิตกสินวัฒน์ ทันสุวรรณเดชา นนทการลิ่มเจริญ วงกฎวงรินทราเมธี บุญทิยาจงคนพืช เบญจมาศสมศรี ปวรัตน์ฤทธิ์สวัสดิ์ ปิยนันท์บุญประเสริฐ พรธิดาสกุลจตุพร พัชรีสุวรรณโกมลกุล ภาพินีเพชรแก้ว ยุวรินทร์สิริธนันชัย วารุณีสงสม วิชัยธรรมบัญชา วิมลจิตจันทโชติกุล สุธิดาศรีวิทยานันท์ สุภาพรรุ่งเรืองใบหยกเภสัชศาสตร์บัณฑิตกมลวรรณตูนเพ็งกรพินรัตนวิบูลย์กันนิกาก้าวเอี้ยนกิตวิทย์ชัยศรีกฤษณาพลชัยกฤษดาทักษิณาวิสุทธิ์ กัญจนาพานแก้วชูวงศ์ เกษินีเที่ยงธรรม งามนิดรุ่งแสง จักรทรยอดพิจิตร จารุวรรณจันแดง จิตนาถชัยทอง จิรวัฒน์เจนเจริญจุรีรัตน์ตั้งสิทธิศิลป์ชยากรสวัสดิรักษ์ ชุติพงศ์ปรีชา ชูศักดิ์รัตนเกษร ทิถาลักษ์บัวขวัญ ณัฐการยิ่งขจร ณัชลายอดสุราง ณัฐวดีกาญจนภักดิ์ ณัฐวุฒิประกอบวณิชดลินรังสีสว่าง เถลิงศักดิ์ศรีสัจธร ทันธิกาจันทรโชติ ทิพวรรณบุญเสรี ธนเทพวณิชยาธรธนัญญาสิงห์ไพบูลย์พร ธีรพงษ์มนัสพลสกุล นันทนาศรีพรสวรรค์ น้ำฝนฉลองกุลศักดิ์ นิติกรนินสำราญ นิธิราฉิมแก้ว นิยาวดีศรีสะอาด บัณฑิตมาศโภคาสิริ ประวิทย์ลือเกษมสุขปาจรียิ้มซ้าย ปานิสาแซ่จัน ปิยนุชสัมพันธ์ประทีปพรินทร์สว่างอารมณ์ พิชยานวลได้ศรี พัทรินอิสระพิทักษ์กุล พานุวัฒน์ ศรีวิเศษ ภูสฤษดิ์จิตเที่ยง มรกตอนันต์วัฒนกิจ มันชุดาสุขสวัสดิ์ มัทธาอาภรณ์ มัวหมัดไซนูเดนมิงซู มายแนนวัชระจิระโสพล วิมลวันหนูเนียมวิโรจน์แซ่ไล่ วุฒิชัยธานีรัตน์สรันปวงสุข สิโรธรมัญญหงษ์ สุภวรรณจริงจิต ศิรนันท์เพ่งยิ่ง สิริการรักนิ่ม สุจิตราโต๊ะเยง สุชาติลิขิตพิพัฒน์ สุนทราแท่นจันทร์ สุนทรีพรหมรัตน์ สุนิสาเปียกบุตร สุรศรีคงอุดหนุน สุริรัตน์แซ่เล่า อรวรรณวิวัฒน์พงกิจ อัสดากรขวัญเมือง
คณะศิลปศาสตร์ ศิลปศาสตรบัณฑิตเกียรตินิยม